เป็นเทพเอกเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนเต็ม
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตป่าตอง
อ๋ออยู่ที่ภูอ๋ออยู่ที่นู่นเลย
ครับ
แล้วขึ้นมาเก็บตัวที่ด้วยป่ะ
มาวันเมื่อวันพฤหัส
อ๋อมาวันพฤหัสมาอยู่ที่ค่ายพี่หนุ่มน้อย
ที่ใช่ที่รังสิต
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นู่นอย่างที่ภูเก็ต
ที่นู่นมีเอ่อป้อมเพชรเอ่อจงอางดำสมิงหนุ่ม
อ๋อก็พวกในค่ายช่วยกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ใช่ สิบหกปี
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบกิโล
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยมวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับดาวนภาเคยเจอกันไหม
ไม่เคย
ออกไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษาแล้ว
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
มวยเข่าเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ สู้ข้างใน
ก็สู้ในกันเลยเนาะอืมอย่างไฟต์ล่าสุดนี่เรามีต่อยไว้ที่ไหนมั้งยัง
เต็มที่ ครับ ต่อยล่าสุดต่อยที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ยอดดวงใจ
ออกไปพลาดแพ้วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
อืมแล้ววันนี้
ร้อยยี่สิบสองครับ
ไม่มีปัญหา
ใช่
อันนี้ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่าน
สบายเลยเนาะอ่าเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ จากกระบี่ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวกระบี่เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอน
อ้าวคู่แรกเลยเนาะครับผมมาขอบคุณมากน้องชาย
ครับ